ไปซื้อเพิ่นกินแบบสบายสบายอันนี้มีแต่แต่ทำกินเองจ้า หัวปีไก่จ้า บ้าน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  จำนี่ล่ะจ้าจะเอาไปหนึ่งก่อนเด้อบัดนี้ มีลูกโดดนำเด้อจ้า เนาะมันละเฮ็ดลำบากแท้ สัวสิหาวัตถุดิบได้เนาะจ้าเนาะ หมกหัวปีใส่หยังเจ้าว่า ได้เนาะ แม่นบ่ <laughs> สัวสิเตรียมโน่นนี่นั่นได้เนาะจ้าพี่น้องจ้า สัวสิเฮ็ด เฮ็ดบ่สวยเฮ็ดบ่สวย เนาะมันละเฮ็ดลำบากแท้ สัวสิหาวัตถุดิบได้เนาะจ้าเนาะ หมกหัวปีใส่หยังเจ้าว่า ห่อหมกหัวปีจ้า กำลังได้กำลังได้ ว่างันเจ็ดใบตวงตอนมันละเฮ็ดลำบากแท้ สัวสิหาวัตถุดิบได้เนาะจ้าเนาะ หมกหัวปีใส่หยังเจ้าว่า จ้า พร้อมนึ่งแล้วค่ะ อ้าวไม้ไม่พอ มีลูกโดดนำด้วยจ้า ลำบากเฮาก็ต้องเฮ็ด ขี้คร้านปานใดเฮาก็ต้องเฮ็ดเนาะจ้า อ้าวไม้ไม่พอ อ้าวไม้ไม่พอ เต็มกะละมังแล้ว จ้าเนาะ เตปีตาปากได้เนาะ แม่นบ่ <laughs> สัวสิเตรียมโน่นนี่นั่นได้เนาะจ้าพี่น้องจ้า สัวสิเฮ็ด จ้า พร้อมนึ่งแล้วค่ะ โซ่จิเตรียมใบตองโซ่จิเตรียมไม้ได้เนาะจ้าเนาะโซ่จิเตรียมหัวปีโอ้ย ห่อบ่สวยข้างในอาจจะอร่อยก็ได้ ทำกับข้าวไม่ใช่เรื่องง่าย ไปซื้อเพิ่นกินแบบสบายสบายอันนี้มีแต่แต่ทำกินเองจ้ะ ห่อหมกห่อหมก ได้เนาะ จำพ่อเพิ่นนั่นไปซื้อกินเนาะจ้ะ ก็จำพ่อจำพ่อเพิ่นไปซื้อกินเนาะได้เนาะ จำพ่อเพิ่นนั่นไปซื้อกินเนาะจ้ะ ก็จำพ่อจำพ่อเพิ่นไปซื้อกินเนาะได้เนาะ จำพ่อเพิ่นนั่นไปซื้อกินเนาะจ้ะ ก็จำพ่อจำพ่อเพิ่นไปซื้อกินเนาะลำบากเฮาก็ต้องเฮ็ด ขี้คร้านปานใดเฮาก็ต้องเฮ็ดเนาะจ้ะ ทำกับข้าวไม่ใช่เรื่องง่าย ไปซื้อเพิ่นกินแบบสบายสบายอันนี้มีแต่แต่ทำกินเองจ้ะ อ้าวไม้ไม่พอ จ้า พร้อมนึ่งแล้วค่ะ ห่อหมกหัวปีจ้า กำลังได้กำลังได้ ว่างหันเจ็ดใบตวงตอน อ้าวไม้ไม่พอ หัวปีไก่จ้า บ้าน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  อ้าวไม้ไม่พอ มีลูกโดดนำด้วยจ้า ห่อไม่สวยห่อไม่สวย จ้า พร้อมนึ่งแล้วค่ะจ้าเนาะ เตปีตาปาก ห่อหมกหัวปีจ้า กำลังได้กำลังได้ ว่างหันเจ็ดใบตวงตอน จำนี่ล่ะจ้าจะเอาไปนึ่งก่อนเด้อบัดนี้ ห่อหมกห่อหมก ลำบากเฮาก็ต้องเฮ็ด ขี้คร้านปานใดเฮาก็ต้องเฮ็ดเนาะจ้า จำนี่ล่ะจ้าจะเอาไปนึ่งก่อนเด้อบัดนี้ ห่อหมกหัวปีจ้า กำลังได้กำลังได้ ว่างหันเจ็ดใบตวงตอน จำนี่ล่ะจ้าจะเอาไปนึ่งก่อนเด้อบัดนี้ มีลูกโดดนำเด้อจ้า ลำบากเฮาก็ต้องเฮ็ด ขี้คร้านปานใดเฮาก็ต้องเฮ็ดเนาะจ้า เฮ็ดบ่สวยเฮ็ดบ่สวย ห่อหมกห่อหมก จ้า พร้อมนึ่งแล้วค่ะ หัวปีไก่จ้า บ้าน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  ห่อบ่สวยข้างในอาจจะอร่อยก็ได้ เนาะมันละเฮ็ดลำบากแท้ สัวสิหาวัตถุดิบได้เนาะจ้าเนาะ หมกหัวปีใส่หยังเจ้าว่า มีลูกโดดนำเด้อจ้า ห่อหมกหัวปีจ้า กำลังได้กำลังได้ บางหันเจ็ดใบตวงตอนนี้ห่อ <laughs> ตอนนี้กำลังห่อจ้า ห่อบ่สวย อ้าวไม้ไม่พอ